คุณนิชนันบอกว่าชอบฟังบางทีไม่ทันก็ตามฟังย้อนหลังครับมีความรู้ได้แง่คิดดีๆค่ะ ครับผม โอเคได้ยินเสียงกันหมดทุกคนนะฮะ <laughs> คุณสลักจิตได้ยินแล้วนะโอเค โอเคถ้าไม่ได้คืองี้ถ้าไม่ได้ยินเสียงเนี่ยคุณดูที่ไอเนี้ยครับ ไอตัวตรงกลางจอผมมาเห็นป่าวเวลาผมพูดแล้วภาพเสียงมันจะเป็นกระพืบกระเพื่อมอ่ะอันนั้นแปลว่าไมค์ผมเป็นปกตินะ อย่าทักกันแบบนี้นะทักกันแล้วตกใจไม่ <laughs> ได้ยินเสียงนะ ขออภัยด้วยนะครับ คุณอิมบอกว่าจะลองไปปรึกษาเจ้าหน้าที่ดูค่ะเรื่องซอฟท์โลนปรับปรุงโครงสร้างตั้งแต่ ยังไม่เริ่มจะได้ไหมคะ ก็ต้องลองดูนะครับเพราะตอนนี้ซอฟท์โลนจะมีปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับมีปัญหาตรงที่ว่า เอาเป็นว่าผมว่าซอฟท์โลนเกิน 60% เป็นหนี้เสีย ผมเคยทำคลิปไปแล้วว่าซอฟท์โลนนี่แหละจะเป็นตัวสร้างปัญหา หนี้เสียลูกใหม่นะครับ แน่นอนบอกได้เลยแต่ว่าตอนนี้เจ้าหนี้แต่ละรายเขาก็ยังหาข้อยุติไม่ได้ซอฟท์โลนเพราะว่าบางทีเพิ่งปล่อยไปไง ยังไม่เคยได้เงินสักบาทอ่ะเพราะว่า6เดือนแรกไม่ต้องจ่ายตังค์เลยอ่ะ มีปัญหาเยอะนะฮะซอฟท์โลน บางที่ก็เริ่มให้มีการแก้ไขหรือปรับโครงสร้างหนี้ของซอฟท์โลนไปบ้างแล้วนะครับ ก็มีการขยายระยะเวลาออกไปนะครับ ต้องลองเข้าไปคุยดูก่อนนะคุณอิมทุกเรื่องคำถามหลายๆคนจะถามผมว่าจะต้องส่งเขียนอะไรมาแบบเยอะแยะเลยข้อมูลเต็มไปหมดเลย ถามว่าต้องทำไงผมตอบว่า ทำตอบไม่ได้หรอกครับ ถามผมผมก็ตอบไม่ได้แต่ว่าถ้าให้ผมลอง เขาเรียกว่ารับเรื่องของคุณมาให้ผมทำอ่ะผมก็จะต้องไปคุยต้องหาคำตอบหาช่องทางให้กันจนได้แหละแต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆมันก็ไม่ได้จริงๆแหละแต่ถ้าถามผมแบบ เป็นสูตรสำเร็จผมฟันธงให้ไม่ได้หรอกว่าจะต้องแก้ไขปัญหาอะไรยังไง ทุกอย่าง 100% นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับว่า ใครนะที่ อยากจะฟังแบบวิเคราะห์เจาะลึกจริงๆเนี่ยนะครับว่าแต่ละแบงค์เขาจบหนี้กันยังไงเนี่ยนะครับก็นะสมัครสมาชิกนะฮะ สมัครสมาชิกนะเดือนละ300บาทนะครับ ฟังจบแล้วผมจะมีคลิปเติมเรื่อยๆผมจะมีคลิปเติมเข้าไปเรื่อยๆใครอยากฟังต่อก็เสียไปเรื่อยๆเดือนละ300ปีนึงก็ 3,000 กว่าบาท ถ้าคุณเป็นหนี้เสียอยู่ผมว่ามันคุ้มค่านะเพราะว่าผมมั่นใจว่าคลิปที่ผม ทำเป็นคลิปพิเศษให้เพื่อนๆฟังอ่ะแม่งมีประโยชน์แน่นอน นะเสียคุณอาจจะฟังสัก 3-4 เดือน 1,000 กว่าบาทคุณก็คุ้มแล้วนะ นะครับ ลองสมัครเข้าไปฟังดูแล้วกันนะครับลองสมัครเข้าไปฟังดูแล้วกันว่า มันเป็นยังไงนะครับแต่ว่ารับรองว่าคุ้มค่าแน่นอน นะครับเพราะว่าเอาแบบเจาะลึกมาเปิดเผยแต่ว่า ต้องบอกว่าจะเปิดเผยกันแบบ 100% แบบของฟรี ไม่มีแล้วนะครับ <laughs> พอให้มาแล้ว4 ปี 5 ปีนะ ผมทำช่องนี้มา 4-5 ปีแล้ว นะของฟรี ก็ไปฟังย้อนหลังเอา <laughs> นะครับแต่ว่าก็ ของฟรียังมีอยู่ก็คือในช่วงถามตอบนี่แหละถามเข้ามาแล้วกันแต่ว่าถ้าเกิดแบบจะเจาะลึกแบบ เขาเรียกว่า ลึกๆมากๆเนี่ยผมต้องขออภัยผมไม่บอกนะครับเพราะว่าบอกไม่ได้มันอันตราย มันอันตรายจริงๆเพราะว่า <coughs> แบงก์ก็คงไม่ค่อยชอบหรอกผมว่า <laughs> ที่ผมจะมาพูดกันลึกๆมากมายขนาดนั้นมันเป็นเรื่องเฉพาะเอางี้แล้วกันนะใครอยากฟัง เสียตังค์มาแล้วกันเดือน300กดสมัครสมาชิกซะนะครับ จบ <coughs> เรียกว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาฟังช่องเฮียผมได้ของฟรีไปเยอะอยู่นะ ผมให้ฟรีไปเยอะครับ คุณอิมบอกว่าเวลาเครียดมาฟังพิจารณาก็หายเครียดได้ค่ะขอบคุณความรู้ดีให้ตลอดไปครับให้เยอะ คุณไฮบริดเนี่ยไฮบริดนี่เขียนนี่เหรอ ไฮบริดไลน์เงินกู้ OD สามารถต่อรองดอกเบี้ยในแต่ละปีได้ไหมครับ ก็ถ้าคุณเป็นลูกค้าที่มีศักยภาพ ก็ต่อรองได้ครับ ถ้าเราเป็นลูกค้าที่มีศักยภาพเราก็ต่อรองได้ ถ้าเราเป็นลูกค้าที่ไม่มีศักยภาพเราไปขู่เขาไม่ได้ไง สมมติเรามี วงเงิน OD อยู่ 20-30 ล้านเนี้ย แล้วหมุนดีหมุนดีมากธุรกิจดีมาก นะตอนนี้เป็นดอกเบี้ย MOR อยู่ <coughs> บอกแบงค์เฮ้ยผมขอเป็น MOR 0.ลบ 0.5 นะ แบงค์บอกไม่ให้ค่ะยังไงก็ให้ไม่ได้ <laughs> แล้วยังไงคุณเอาอะไรไปต่อรองมันอ่ะคือง่ายๆคือในสิ่งที่คุณจะต่อรองมันคุณมีอะไรไปต่อรองเขาล่ะครับ คือถ้าเราต่อรองกันเนี่ย ถ้าลองนึกภาพดูเขาจะเป็นต้องยอมเราเพราะอะไรอ่ะ ทำไมเขาต้องยอมเราคู่สนทนาเราอ่ะทำไมเขาต้องยอมเรา คุณต้องนึกตรงนี้ก่อนนะคุณไฮบริดไลน์ต้องนึกตรงนี้ก่อนนะว่าคุณมีอะไรที่ไปต่อรองเขาอ่ะ มีหรือเปล่า ถ้าเราบอกว่า MOR ลบ 0.5 ผมต้องได้ แบงค์บอกไม่ให้ <laughs> ไม่ให้แล้วยังไงแล้วคุณมีอะไรไปต่อรองเขาหรือเปล่าล่ะ ไม่ให้ผมไปนะ แบงค์บอกเชิญ <laughs> ไม่ให้เชิญไปคุณอย่าลืมนะครับว่า วงเงินกู้ OD เนี่ยมันเป็นสินเชื่อหมุนเวียนมันมีการต่อวงเงินทุกปีนะฮะ มันต่อวงเงินทุกปีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไปทำให้เขาหมั่นไส้เขาไม่ต่อวงเงินคุณมาขึ้นมาเมื่อไหร่นี่ซวยเลยนะ เพราะว่าถ้าไม่ต่อนี่คุณมีวงเงินอยู่30ล้านแล้วคุณใช้เต็มวงเงินเงี้ยแล้วเขาไม่ต่อให้คุณต้องหาเงินกู้มาคืนเขาเลยนะ <laughs> มาทั้งก้อนเลยนะ วันนั้นเนี่ยถามว่าต่อรองได้ไหมต่อรองได้ครับถ้าเรามีอะไรที่เขา จำเป็นต้องเกรงใจเราแล้วคำร้องขอของเรามันทำให้เขาต้องเกรงใจ ต่อรองได้หมดแหละ นะครับแต่ถ้าเราไม่มีอะไรเลยไปต่อรองเขา ไม่ให้กูกูก็ไปไปก็ไปไม่ได้ไม่มีแบงค์ไหนให้ก็ต่อรองไปก็เท่านั้นแหละไม่มีโอกาสที่จะได้ นะครับนะประมาณนั้นนะฮะ พี่หนุ่มว่ารบกวนถามให้ลูกชายหน่อยครับเพราะผมบอกไม่ค่อยเชื่อ แล้วผมเขาจะเชื่อผมไหม <laughs> ขนาดพ่อเขายังไม่เชื่อเลยผมเขาจะเชื่อผมไหม ต้องถามสดๆให้เขานั่งฟังคุณอู๋ครับรถโดนยึดแล้วต้องไปศาลไหมครับถามให้ลูกชายครับ รถโดนยึดแล้วต้องไปศาลไหมรถถ้าโดนยึดแล้วถ้าเขาไปขายทอดตลาดแล้วเงินไม่พอ นะครับเขาก็จะมาตามหนี้เราก่อน เขาจะมาตามหนี้เราก่อน แล้วก็ถ้าเรายึกยักยึกยักอีกเขาเดี๋ยวเขาก็ฟ้องอะครับ เดี๋ยวเขาก็ฟ้อง แต่ว่าต้องขายทอดตลาดไปก่อน เหลือเงินส่วนต่างเท่าไหร่นั่นแหละ เขาถึงจะมา เล่นเราต่อแล้วเขาคงต้องฟ้องอะ พี่หนุ่มว่าตอนนี้ลูกชายตกงานไม่มีทรัพย์สินอะไรผมบอกว่าให้ตายแล้วเกิดใหม่ทำให้เขารู้สึกน้อยใจไม่เข้าบ้านหลายวันเลยอ้าวน้อยใจเรื่องอะไร <laughs> ก็ คือผมมีหลายๆคนที่เป็นคล้ายพี่หนุ่มนะ คือจะให้ผมไปคุยให้อีกคนหนึ่งที่เขาไม่เชื่อผมอะ บางคนหนักกว่านั้นให้ผมต้องไปคุยด้วยผมไม่คุยนะผมเคยไปเจอลูกค้าผมพี่เอาผมมาเสียเวลาเรื่องแบบนี้เลยพี่คุยกันเองเหอะ ถ้าเขาไม่เชื่อผมพี่จะให้ผมมาคุยทำไมวะเนี่ย เพื่ออะไรเนี่ย นะฮะ เขาแอนตี้อยู่แล้วคุยไปไม่มีประโยชน์อะครับ ถ้าเขาแอนตี้อะ เขาจะมีอะไรของเขาอะเขาเรียกว่า เขาจะมีอีโก้อะ ถ้าเขาไม่เชื่อมั่นเราคุณพูดไงเขาก็ไม่เอาเขาก็แบบ ยืนนั่งกอดอกฟังอะนึกภาพออกป่ะ นั่งกอดอกฟังอะ ผมเคยเจอแบบนี้ลูกค้า ผมลุกเลยเอาเป็นว่าพี่คุยให้รู้เรื่องก่อนแล้วค่อยมาเรียกผม แต่สุดท้ายเขาก็ขอร้องเถอะคุณอูนะ สุดท้ายไอ้คนที่มันนั่งกอดอกตลอดมันก็เข้าใจนะแล้วก็เปลี่ยนทัศนคตินะแต่ผมแม่งโคตรเหนื่อยอ่ะ ผมไม่รู้ว่าผมจะต้องมานั่งคุยเพื่ออะไร แต่ว่าพี่หนุ่มต้องอธิบายเขาแหละ ต้องอธิบายเขาต้องถามสิ คือการอธิบายคือต้องถามให้จนแต้มอ่ะพี่หนุ่มเขาเข้าใจไหม ถามให้จนแต้มถามว่าเอ้า ตกงานไม่มีทรัพย์สินอะไรแล้วมีหนี้เยอะแยะ คำถามคือเอาอะไรจะรอดจากวิกฤตนี้ไง ถามไปเรื่อยไล่ถามไปเรื่อยไล่ถามจนมุมอ่ะแล้วเดี๋ยวเขาจะตอบไม่ได้แล้วเขาจะยอมเองอ่ะ ต้องไล่ถามจนมุมอะฮะ ให้จนมุมไปเลยครับ แล้วเขาตอบไม่ได้เนี่ยเขาก็จะยอมรับฟังในสิ่งที่พี่หนุ่มต้องการบอกเขาเองครับนะวิธีง่ายสุดถามให้จนมุมอะครับ อ่ะโอเคไม่มีเงินจ่ายแล้วไง แล้วจะหาเงินไปไหนไปเอาเงินจากไหนไปจ่าย อ่ะเดือนนี้เอาเงินจากนี้ไปจ่ายได้แล้วเดือนหน้าทำไง อ่ะอีกเดือนนึงหาเงินจากเดือนที่2ไปหาเงินจากอีกกลุ่มนึงไปจ่ายได้ อ่ะแล้วไอเดือนแรกที่มึงไปยืมเข้ามาเนี่ยจะไปจ่ายไงพอเดือนที่3มึงก็หาเงินจากอีกกลุ่มนึงไปจ่ายได้และไอเดือนที่2กับเดือนที่1ที่มึงยังติดเขาอยู่มึงจ่ายไง ต้องไล่บี้ให้จนมุมอะครับ จนมุมอะ <laughs> แค่นั้นเองถ้าสุดท้ายเขาจนไม่ได้เขาจะโวยวายโมโหหงุดหงิด <laughs> เพราะเสียฟอร์ม อะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนั้นแหละประมาณนั้น ลองดูแล้วกันลูกชายคิดว่าผมไล่ไปตายอ้อเหรอ <laughs> แล้วไม่อธิบายก่อนละฮะ ตายแล้วเกิดใหม่ อ๋อแปลว่าเขาคิดว่าอย่างนั้นดิเขาไม่เคยฟังผมไง มองผมจะบอกว่าไปตายแล้วเกิดใหม่ดีกว่าถ้าเป็นหนี้อ่ะ คุณธนกรบอกว่า ธนาคารเกียรตินาคินกู้บ้าน ง่ายกว่าเปล่าครับผมเห็นเซลล์ขายบ้านหลายที่บอกว่าง่ายรบกวนสอบถาม เขาน่าจะเพิ่งลุกมาลุกหนักสินเชื่อบ้านแล้วมั้งครับเกียรตินาคินเป็นแบงค์ที่ไม่ค่อยจะ ผมว่าไม่ค่อยจะสู้สักเท่าไหร่นะ ผม เฉยๆนะกับธนาคารเกียรตินาคินนะผมว่าไม่เห็นจะง่ายตรงไหนนะก็ปกติ คือก็เป็นปกติของแบงค์ทั่วไปครับไม่ได้แปลว่าเป็นแบงค์ที่ง่ายหรอกครับ เพียงแต่ว่าเขาลุกหนัก เซลล์ขายบ้านบอกว่าง่ายเพราะว่าโดนอัดค่าไอ้นี่เปล่าฮะ <laughs> ค่าธรรมเนียมหรือเปล่า ถ้าเกิดอนุมัติให้นะอย่างไทยมิตรเดี๋ยวให้เลยพี่ไทยมิตรบอกให้ 3,000 เซลล์ KK บอกว่าKK บอกว่าให้ 5,000 เลยนะเขาก็เชียร์ไปที่ KK สิ ไม่รู้เดาเอานะครับ ผมไม่เห็นว่าเป็นอะไรที่ง่ายเท่าไหร่ก็เป็นเรื่องปกตินะเกียรตินาคินอนุมัติ คุณธนาบอกว่าแบบล้มไปข้างหน้า10 ปีแบบ คล้ายๆหนีหนี้ ครับ อย่าเรียกว่าหนีหนี้เลย เอาเป็นว่า <coughs> หลายคนบอกว่าชักดาบหรือหนีหนี้เอาไม่ต้องพูดถึงเรื่องหนีหนี้หรือไม่มีหนีหนี้เอาเรื่องจริงก่อน ถามว่า จ่ายได้เปล่า <laughs> ถามก่อน เอาไม่หนีอ่ะไม่หนีจ่ายได้ไหม จ่ายได้ป่ะ ถ้าจ่ายได้ก็จ่ายไปสิ แต่ผมถามว่าจ่ายได้หรือเปล่า ไม่จำเป็นต้องหนีด้วยนะครับไม่จำเป็นต้องหนีเพราะถ้าเราไม่มีอะไรก็ไม่ต้องหนีอยู่เฉยๆเนี่ยอยู่ที่บ้านของเรานี่แหละ มันต้องยึดหลักว่าจ่ายได้หรือเปล่า อย่าไปยึดหลักว่าเป็นหนี้เขาต้องใช้ถูกต้องครับเป็นหนี้เขาต้องใช้แต่ถามว่าจ่ายได้หรือเปล่า ถ้าจ่ายไม่ได้แล้วคุณจะเอาที่ไหนไปใช้เขาล่ะ คุณจะไปหยิบยืมเงินคนอื่นเอามาใช้เขาเหรอ และคนที่คุณไปหยิบยืมเขาเกี่ยวอะไรด้วย <laughs> นะ เขาเกี่ยวอะไรด้วย เขาจะต้องมาหาเอาเงินมาให้คุณยืมเพื่อไปจ่ายหนี้อ่ะเขาเกี่ยวอะไรด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เงินที่คุณจะไปจ่ายหนี้คือเงินที่คุณจะต้องหามาได้เอง นะครับเพราะฉะนั้นยึดหลักแค่ตรงนี้ก่อนว่า ถ้าจ่ายไม่ได้ ก็ต้องแบบที่เนี่ยคุณธนาบอก ก็คล้ายๆหนีหนี้แต่ไม่เห็นต้องหนีก็คือไม่จ่ายเพราะไม่มีจ่าย ยึดหลักตรงนี้ก่อนนะครับผมบอกว่าหลายๆคนที่เป็น ธุรกิจผู้ประกอบการที่ระเนระนาดกันเนี่ยเพราะว่า ไม่หยุดจ่ายไง ไม่หยุดจ่าย แล้วคำถามคือโอ้ไปเอาเงินใครมาคุณรู้เต็มไปหมดเลยแล้วไปทำให้คนอื่นก็ซวยด้วยนะ ผมมีลูกค้าผมร้อยละ 60-70% ที่จ่ายไม่ได้อะ แต่ไม่ยอมแต่ไม่เป็นหนี้เสีย คือจ่ายไม่ได้แต่ไม่เป็นหนี้เสียมา2ปีโควิดเนี่ย ไม่เสียเว้ยโคตรเก่งเลย แต่ธุรกิจที่ไปไม่ได้แต่ถามว่าพี่ไปเอาใครเงินใครมามั่งเนี่ย <laughs> เอาเงินญาติพี่น้องมา20กว่าล้านโห <laughs> ญาติพี่น้องซวยด้วยนะครับ <laughs> ญาติพี่น้องซวยด้วยนะครับญาติพี่น้องไม่ได้เกี่ยวข้องเลยนะคุณไปทำความซวยเขาแล้วคุณเอาเงินเขามาจ่ายหนี้แบงก์แล้วคุณ มีความสามารถในการไปคืนเงินญาติพี่น้องหรือเปล่า ถ้าคุณไม่มีความสามารถในการคืนเงินญาติพี่น้อง คุณไปสร้างความชิบหายให้กับญาติพี่น้องคุณด้วยนะ <laughs> ทำบาปนะครับทำบาปนะ คุณชวัชละนะฮะ ถ้าเราจะต่อรองยอด haircut โดยพูดว่าเรามีเงินแค่นี้ลดให้ 50% ได้ไหมถ้าได้พร้อมจ่ายทันทีเขาจะมองว่าเรามีเงินมีสิ <laughs> ไปตอบงั้นได้พร้อมจ่ายทันที <laughs> ไม่ลดให้คุณหรอก เขาไม่ลดให้คุณหรอกครับเขาไม่ลดให้พี่ชวัฒน์หรอกครับชวัชละหรอครับ มีเงินพร้อมจ่ายทันที <laughs> ไม่ลดหรอกครับ ไม่ลดหรอกครับ คุณอนนท์นะธอส.มีแบบผ่อนดาวครับกำลังใช้บริการอยู่ครับ พอหมายถึงว่าผ่อนดาวกับธอส.ปีหนึ่งหรือ2ปีใช่ไหมครับพี่ มันจะมีดาว 10% ผ่อนได้1ปีใช่ไหมถ้าดาว 20% ก็ผ่อนได้2ปีแล้วเขาก็จะมีเงินค่าแรกเข้าแต่เข้าไปอยู่บ้านได้เลยนะครับ หมายถึงอันไหนพี่ที่นี่เหรอแฟลตปลาทองเหรอ แฟลตปลาทองมาที่พี่ไปซื้อใช่นี้ป่ะ แต่ผมรู้แต่ว่าธอส.มีผ่อนดาวได้อยู่แล้ว คุณโทริเยลโล่บอกว่าบริษัทที่มีรายชื่ออยู่ในกรมพัฒนาธุรกิจ พอตรวจสอบไปไม่ส่งงบมา2ปีแต่สถานะยังบอกว่าประกอบการอยู่มันคืออย่างไรครับงบปีสุดท้าย งบหนี้สินท่วมครับ คือถ้าคุณไม่ส่งงบปีหนึ่งปีแรกเนี่ยเขาก็จะตามละปี2เขาก็ตามละพอปีที่3เขาจะตามอีกเหมือนกันนะถ้าไม่ส่งงบการเงินติดต่อกัน3ปีนะครับมันจะมีหมายเรียกจากตำรวจสืบสวนสอบสวนเศรษฐกิจ ส่งหมายมาหาคุณให้ไปเสียค่าปรับนู่นนี่นั่น นะผมเคยโดนมาแล้วผมตั้งบริษัทมาแล้วผมทิ้งไปเลยผมไม่จ่าย ไม่ได้ปิดงบนะถ้าบริษัทไม่ได้ปิดงบแล้วบริษัทไม่มีทรัพย์สินอะไรก็ไม่ยากหรอกก็คือเหมือนก็บริษัทมันก็ตายไปเหมือนคนน่ะตายไป นะบริษัทที่ไม่ได้ส่งงบการเงินนะครับ3ปี นะครับ พอปีที่4ที่ไม่ได้ส่งงบการเงินอีกเป็นปีที่4เนี่ย บริษัทนั้นจะสถานะเขาเรียกสถานะรอล้างรอร้างคือบ้านร้างคล้ายบ้านร้างอ่ะ รอร้างสถานะรอร้าง นะหลังจากนั้นก็จะมีตำรวจสืบสวนสอบสวนเศรษฐกิจส่งจดหมายมาคุณจะต้องโดนคดีอาญาไม่ต้องมาสนใจไม่ต้องตอบรับต้องอะไรทั้งสิ้นอยู่เฉยๆนะพอคุณไม่ส่ง3ปี เป็นยังนะคุณก็จะไปเสิร์ชในกรมพัฒนาธุรกิจก็ยังเขียนว่าสถานะยังประกอบการอยู่ถึงแม้จะไม่ส่งงบ3ปีก็เหอะแต่พอขึ้นปีที่4จะขึ้นคำว่ารอร้าง นะครับ ก็จะมีจดหมายข่มขู่ <laughs> ว่าคุณต้องไปจ่ายค่าปงค่าปรับคดีอาญาไม่ต้องสนใจปล่อยเงียบไป พอปีที่5บริษัทคุณก็จะร้างโดยถาวร <laughs> นะครับ บริษัทคุณก็จะร้างโดยถาวร นะอย่างบริษัทผมเนี่ย Antonio Attorney เนี่ย ก็คือบริษัทที่รอละที่เคยล้างมาแล้ว เพราะว่าตอนนั้นผมจดทะเบียนบริษัทชื่อนี้เลยชื่อเดียวกันเลยชื่อเดียวกันเลย ผมจดมาตั้งแต่ผมหนุ่มๆนะตั้งแต่อายุ20ปลายๆ แล้วตอนหลังเนี่ยผมรับงานเป็น consult แบบ ลูกค้าผมอ่ะมันไม่ต้องมีวงมี VAT ไม่ต้องมีอะไรผมก็เลยขี้เกียจส่งงบ นะครับก็เลยปล่อยทิ้งไปเลยไม่ส่งงบ3ปีพอปีที่4ก็รอร้างพอปีที่5ก็ปิดเรียบร้อย <laughs> ปิดถาวร นะก็เลยกลับมาใช้ชื่อเก่าได้นะครับเพราะถือว่าตายไปเรียบร้อยแล้ว นะได้ตายไปเรียบร้อยแล้ว Antonio Attorney อันนี้คือภาค2นะ episode 2นะ นะนี่แหละครับประมาณนี้นะครับคุณโทริเยลโล่นะ คุณชวัชละบอกว่าเฮ้อบริษัท JMT นี่เขาให้ส่วนลดน้อยมากๆเสียดายยอดเก่าที่ธนาคารเดิมให้มาเลยแต่ตอนนั้นไม่มีตังค์พอตอนนี้มีตังค์เขาก็ไม่ลดให้ก็อย่าไปพูดอย่างนั้นสิครับไปพูดอย่างนั้นก่อนแล้วอะครับ อยู่เฉยๆครับอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆนิ่งๆ ใจเย็นๆ ใครพูดก่อนคนนั้นแพ้เอางี้แล้วกัน เวลาเราจะต่อรองอะไรสักอย่างครับใครเอ่ยปากก่อนคนนั้นแพ้ครับ แต่เราเอ่ยปากช้าไม่ได้เพราะว่า <laughs> มันฟ้องเราได้ไงเพราะนั้นคุณต้อง เอาว่าใช้คำพูดผมแล้วกันใครเอ่ยปากก่อนแพ้แต่คุณต้องไปปรับใช้ตามสถานการณ์หน้างานทีแล้วกันนะครับ ไปปรับใช้ตามสถานการณ์หน้างานทีแล้วกัน